นี่ มีน้องคนหนึ่งแนะนำมา นั่นก็คือน้องกั้ง น้องกั้งแกบอกวิธีทำที่จะเอาลูกผึ้งออกจากรัง เขาบอกว่าให้ต้มน้ำร้อนลวก แล้วก็ผมจะไปทำตามที่น้องกั้งแนะนำมา มันจะ นี่ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำร้อนเดือดเดือดเดือด แล้วก็เราก็จะใส่ลูกผึ้งไปนะครับ มาดูว่ามันจะได้ผลเหมือนน้องกั้งไหม แต่น้องกั้งเขาทำเขาได้ผล เขาให้ดูอยู่เมื่อคืน นี่ โดเรมอนก็จะเป็นคนเอาใส่ครับ มา
เนาะ
ใส่เลย มันจะเรา ดูมันจะได้ผลไหม ใส่ไปเลย
ใส่หมดแล้วบ่
เอาใส่หมดเลย อันนี้โดเรมอนเป็นผู้ โอ้ มันสิได้ผลอีหลีเฮ้ย มันเริ่มละลายแล้วนั่น ได้ผล ได้ผล
จังได๋บัดนี้ เฮ็ดจังได๋ต่อบัดนี้
ก็ต้มให้มันละลายเลย ให้มันเริ่มโผล่ออกเรื่อยๆแล้วนะ เออ ได้ผลจริงๆเว้ย ของน้องกั้งนี่ สูตรน้องกั้งได้ผลจริงนะ เห็นบ่ เอาไปผัดใส่ไข่เฮ้ย
แม่นบ่
เจียวใส่ไข่เลย นั่น เห็นบ่ นั่น มันได้ผลอีหลี
เอาได้เอาไปล้างไว้
เราต้มไปพักเห็นไหมนี่ รังมันละลายไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ลูกผึ้ง ไม่ใช่ลูกต่อนี่ วันนี้กินผึ้งนะ นี่ ตักขึ้น หมดอัน วันตักยกขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง มาขึ้นยกมาเลยปุ๊บ มาขึ้นมาอีกนะ นี่เด้ โอ้ แน่นอน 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 สูตรนี้ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากก็ต้มเดือดๆเสร็จ เราก็มาเทออก
คือประมาณ
คือ
ล้างอีกบ่นี่
เทน้ำร้อนออก เราก็จะมาล้างด้วยกับน้ำเย็นนี่ ว้าย สุดยอดเลยเว้ย สูตรแนะนำของน้องกั้ง มันก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากเราต้มแล้วก็มาล้างด้วยน้ำเปล่า ใช่ไหม นี่ หลังจากเราล้างเสร็จก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ขอจะดัดแปลงเมนู มาเจียวไข่ใส่ลูกผึ้ง โอ้ น่าทานมาก คนอื่นเขาเจียวไข่ใส่ปูเอา ใส่เนื้อปู ส่วนผมเจียวไข่ใส่ลูกผึ้ง นี่เห็นไหมเนี่ย สีสันสวยงามมาก น่าทานมาก นี่ หลังจากน้องสามารถเจียวเสร็จ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม ไข่เจียวใส่ลูกผึ้ง โอ้ย
พอแล้วเนี่ย